เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น โอดครวญรู้ซึ้งอาการแพ้ท้องหลังมีทายาทคนแรก ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับ "เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น" ที่ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตนเองตั้งท้อง ผ่านช่องยูทูบซึ่งเธอนั้นก็ได้ถือที่ตรวจครรภ์โชว์อย่างชัดเจน พร้อมกับโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตฉัตรมงคลสมแก้ว ในขณะที่ทางด้าน ยิว ฉัตรมงคล เคลื่อนไหวครั้งแรกหลัง เจนนี่ ตั้งท้องต้องรับมือเป็น พ่อคน ในวัย 22 ปี โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ต้อนรับทายาทว่า น้อนนนมาแล้ว และในเวลาต่อมา เจนนี่ ยิว สุดจัดเต็มถ่ายภาพพรีเวดดิ้งในวันครบรอบ 5 เดือนโดยงานนี้ เจนนี่ ก็โดดโพสต์ระบุข้อความว่า สุขสันต์วันครบรอบ 5 เดือนของเรานะคะ ขอบคุณที่มอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับ ชีวิตคู่ของเรานะคะ และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาส่งกำลังใจทั้งโซเชียลเมื่อ "เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น" โอดครวญ รู้ซึ้งอาการแพ้ท้องหลังมีทายาทคนแรก โดยงานนี้ "เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น" ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า รู้ซึ้งถึงการแพ้ท้องแล้วแพ้มา 3 วันแล้วนะคะ แต่วันนี้ตื่นมาคือหนักสุดเลยค่ะ